สวัสดี เพื่อนๆ ชาวโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook Twitter ไอ ซี คิว เอ็ม เอส เอ็น ทุกท่าน นี่คือเสียงประกาศจากคณะปฏิวัติ TMCLUB Entertainment มาร่างคำแถลงการณ์ถึงคณะ ซิกวันไนน์ บางแสน คำแถลงการณ์ฉบับที่หนึ่ง บัดนี้วิดีทัศน์ประกอบเพลงเราไปกันไม่ได้ ได้เสร็จลุล่วงลงโดยสมบูรณ์แบบแล้ว ขาดแต่เพียงการตรวจสอบจากคณะซิกวันไนน์จึงเรียนมาเพื่อทราบให้เดินทางจากภูมิลำเนาถิ่นฐานเดิม อยากให้เร่งรีบมาตรวจสอบภายในเร็ววัน เนื่องจากตอนนี้ทางคณะ TMCLUB Entertainment ได้ทำงานกันอย่างเต็มที่และสุดความสามารถแล้ว ต่อไปเป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องเข้ามาดูแลตรวจสอบความเรียบร้อย จึงเรียนมาเพื่อทราบและโปรดพิจารณาด้วย สวัสดี
และจะเป็นยังไง ก็คงต้องยอมรับมา สุดท้ายก็ต้องเจ็บสุดท้ายก็ต้องยอม ยอมแพ้ว่ารักแท้มันไม่แน่นอนสุดท้ายก็ต้องปล่อย ปล่อยไปตามหัวใจที่เธอต้องการและต้องยอมรับ